สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับแคนในรายการนอกรอบแล้วครับ พรุ่งนี้แล้วครับกับตอนอวสานของละครคู่กรรม ซึ่งเบื้องหลังการทำงานฉากนี้ ฝ่ายศิลปกรรมต้องทำงานอย่างละเอียดมากๆ เพื่อเนรมิตฉากสถานีรถไฟบางกอกน้อยให้สมจริงที่สุด รวมถึงความตั้งใจของผู้กำกับการแสดงที่ต้องการจะสะท้อนให้เห็นถึงความเลวร้ายของสงคราม ผ่านฉากอวสานฉากนี้ด้วยครับ แล้ววันนี้มาถึงงานหินงานหนักของนักแสดงอย่างพี่บี้สุกฤษฎิ์ผู้รับบทโกโบริ ซึ่งในฉากอวสานฉากนี้พี่บี้ต้องรับหน้าที่ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก หลากหลายความรู้สึกครับในฉากฉากเดียว ช่วงหน้ากลับมานอกรอบเรื่องนี้กันครับ สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ยังอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ มาถึงบทบาทการแสดงหน้าสุดท้ายของโกโบริ ในฉากอวสานของละครคู่กรรมครับ ซึ่งถือเป็นงานหินมากๆสำหรับนักแสดงอย่างพี่บี้สุกฤษฎิ์เพราะว่าต้องถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก ซึ่งมีหลากหลายความรู้สึกในฉากฉากเดียวครับ พี่บี้ต้องรับผิดชอบในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกใดบ้างในฉากอวสานนี้ วันนี้ครับพี่อุ้มกระจรกิจจะพาเราไปนอกรอบกัน
ฉากอวสานสุดคลาสสิกของละครคู่กรรม ที่เคยสร้างความซาบซึ้งและเรียกน้ำตาจากผู้ชมมาแล้วทุกครั้งกำลังจะปรากฏสู่สายตาคุณผู้ชมอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ในแบบฉบับของผู้กำกับสันสีแก้วหล่อ ที่นอกเหนือจากความซาบซึ้งตามบทประพันธ์แล้ว ผู้กำกับยังเลือกที่จะสะท้อนความเลวร้ายของสงคราม ให้ดูน่ากลัว เจ็บปวด และสยดสยอง ทั้งในเชิง production จำพวกปืน ระเบิด คนบาดเจ็บ คนตาย รวมไปถึงสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคืออารมณ์ของนักแสดง โดยเฉพาะบี้สุกฤษฎิ์ผู้รับบทโกโบริ ที่ต้องถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครที่หลากหลายในฉากอวสานฉากนี้เพียงฉากเดียว ซึ่งความรู้สึกแรกคือความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนทหารค่ะ
เราจะเห็นเพื่อนทหารของเราหลายๆคนบาดเจ็บล้มตาย
ค่ะ
หลายๆคนที่พอจะช่วยเหลือได้แล้วก็จะช่วยเหลือ ส่วนใครที่ช่วยเหลือไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสแล้วก็ต้องปล่อยเขาไป
เมื่อผู้ร้ายตัวจริงที่มีชื่อว่าสงคราม ได้ลงมือสร้างความสูญเสียแบบไม่เลือก ความรักระหว่างโกโบริกับอังสุมาลินเอง ก็ไม่สามารถหลุดพ้นเงื้อมมือสงครามไปได้ นี่คืออารมณ์ ความรู้สึกอีกหนึ่งอย่าง ที่บี้ต้องสื่อสารออกมาในฉากนี้เช่นกัน
เราไม่คิดมาก่อนเลยว่าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายของเรา และในเมื่อที่เป็นวันสุดท้ายของเราเนี่ย เรายังจะมาเจอนางเอกอังสุมาลิน
อืม
มาบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเขาว่าเขาคิดยังไงกับเราตั้งแต่แรกเห็น และเขารู้สึกยังไงกับเรามาเขาจำเหตุการณ์ไหนได้อะไรได้ ซึ่งเราไม่คิดมาก่อนเลยว่าเหตุการณ์ต่างๆ นั้นจะอยู่ในใจเขา
อืม
ที่ผ่านมาเรากลับคิดเองว่า ทำไมทำอย่างนี้ต้องเกลียดเราแน่ๆเลยทำไมทำอย่างนี้ต้องไม่ชอบเราแน่ๆเลยแต่ว่าเราจะไม่เห็นในหลายๆมุมที่อังสุมาลินเนี่ยแอบไปคิดถึงเราที่บ้านเวลาที่เราไม่อยู่
อืม ซึ่งเขาจะมาถ่ายทอดวันนี้แหละ
จ้ะวันนี้แหละอังสุมาลินก็มาหาเราที่สถานีรถไฟ ณช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตและบอกทุกๆอย่างที่มี
คุณไม่ได้เพียงแต่ พาหัวใจรักของคุณไปด้วย แต่คุณยังพาหัวใจที่แหลกสลายดวงนี้ไปด้วย
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็น
และพรุ่งนี้ครับห้ามพลาดเลยกับตอนอวสานของละครคู่กรรมครับ อยากให้คุณผู้ชมเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้เลยครับ เพราะว่าแค่ตอนถ่ายทำทีมงานก็น้ำตาไหลกันทั้งกองแล้วครับ และคืนนี้ห้ามพลาดอีกเช่นกันครับ กับละครเรื่องคู่กรรมเวลา 2 ทุ่ม 10 นาทีข่าวจบปุ๊บละครมาปั๊บทางททบ 5 ครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ